นี่คือเด็กชายนะที่อยู่กับแม่อยู่กับพ่อ อยู่กับบ้านที่ห้องน้ำก็ไม่มีแต่วันนี้นะข้าวสารอะไรก็ไม่มีน่าจะดีขึ้นทั้งหมดแม่มีความสุขแค่ไหนครับ
มาก
นะวันนี้เขาก็ได้ทำมาให้คุณแม่แล้วเนาะ ชอบมากเรื่องมวยไทยวันนี้จึงมี3ข้อนี้ท่าที่1ท่าที่2แล้วถึงจะไปท่าที่3ผ่าน3ท่านี้หนูโชว์ได้แล้วถ้าถูกก็จบเลยนะนี่คือท่าแม่ไม้มวยไทยที่จะพิสูจน์ยากง่ายก็ไม่รู้ครูได้สอนได้ครบทุกท่าไหมครับ
ครับ
น่าจะครบทุกท่าแหละค่ะ
น่าจะครบโอ้หนูว่ายากหรือง่ายหรือไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหมือนกันจะเปิดทีละท่าไม่มีเวลาจับเลยคิดดีๆสิ่งที่ครูจ๋าได้สอนคืออะไรถ้าถูกจะมีเสียงนี้เกิดขึ้น นี่ครูดีกว่า
ค่ะ
อยากจะเตือนอะไรตรงไหนเพื่อจะให้เขาได้3ท่านี้ผ่านผมก็ไม่รู้ท่าเป็นยังไงอยู่เนี่ย
ค่ะพยายามอ่านท่านะคะครูก็คิดว่าปังทำได้อยู่แล้วเพราะว่าเราก็ฝึกซ้อมกันมาเต็มที่นะคะ
คุณแม่ว่ายากหรือง่ายครับ
แม่ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แม่ลำท่าไหนเป็นบ้าง
<laughs> ไม่เป็น
ไม่มีเลยใช่ไหมโอ้เวลาคนไม่รู้เหมือนผมผมก็ไม่รู้นะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละ แม่อวยพรหน่อยแล้วกัน
แม่ขอให้น้องทำได้
นะ
ค่ะ
ได้กำลังใจจากแม่แบบนี้ครับน้องปังก็ต้องสู้เต็มที่เลยครับกับโจทย์ของเราในวันนี้กับการให้น้องปังครับทำท่ารำคีตามวยไทยให้ถูกต้องทั้ง3ท่าคุณผู้ชมก็มาใจช่วยให้น้องปังเนี่ยทำให้สำเร็จแล้วเอาของปันสุขทั้งหมดกลับไปให้ได้นะครับ
ไม่มีเวลาเลยนะหนูต้องถูกเท่านั้นเอง ท่าที่หนึ่งพร้อมพลังจากครูพลังจากคุณแม่มานะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับปั๊บท่าสาวน้อยปะแป้งครับยากหรือง่ายไม่รู้ ไปแล้วนะครับเจ็บอยู่นะครับเนี่ย โอ้ยมีเสียงยิ่งเอาเอ้ยมีแตะแก้มครับแตะหน้าผากครับหวีด้วยอีก โอ้โหมีซอง ปั๊บ อุ้ยอ้าวโอ้โหถูกต้องนะครับ
<laughs>
โอ้โหมันคืออะไรปังคืออะไรยกนี่คืออะไรยกนี่คืออะไรฮะ
กระจอกครับ
อันนี้คือกระจกแล้วเราก็ไปแตะ
ไม่ใช่ครับมันคือแป้งครับ
อ๋อนี่คือตรงนี้บิดนี่คือแป้ง
ใช่ครับ
แล้วเราก็มา
แปะ
แปะ
ใช่ครับ
นักมวยจะปะแป้งด้วยเหรอ
มีครับ
ก่อนจะไปออกศึก
โอ้ก่อนออกศึกใช่ไหม
ค่ะเขาจะหวีผมปะแป้งว่าโอเคแล้ว
หวีผมเอาให้แบบ ศัตรูเกรงขามใช่ไหมฮะ
<laughs>
ท่านี้ยากหรือง่ายครับคุณครู
อันนี้ง่ายค่ะเพราะว่ามีอยู่ในท่าที่เวลาไปแสดงนะ
โอ้ใช่ไหมเริ่มครั้งแรกก็ต้องง่าย
<chuckles>
อันนี้ยากครับไม่มีเวลาเหมือนเดิมนะ พร้อมนะครับปั๊บท่าพระรามแผลงสอนครับ ไม่นั่งครับยกครับ ย่างครับโอ้โห ดึงแล้วครับดึงแล้วครับแล้วง้างครับปั๊บ โอ้โห อ้าวถูกต้องนะครับ โอ้ยยากหรือง่าย
ยากอยู่แล้ว
ยากอยู่นะ
<chuckles> ยากอยู่
ตะกี้ยังไงนะลูกหนูทำไงลูกย่างก่อนแล้วก็ดึงอะไรฮะ
ลูกศรครับ
ลูกศร ป้าบ ไอ้ดึงปล่อยนี่ไม่ว่า ไอ้อย่างนี้คืออะไรอ่ะ
เช็คว่าตรงเป้าไหมครับ
มองไปถึงเป้านู้นได้เลยโดนปับเลยใช่ไหม
ครับ
น็อกเลยใช่ไหมโอ้โหสองแล้วนะ สุดท้าย ไม่มีเวลานะอันนี้ตัวเองบอกมาแล้วว่ายากนะอันนี้ ยาก ฝุดฝุด
<chuckles>
ผ่านไปแล้ว2ข้อครับเหลือแค่เพียงข้อสุดท้ายเท่านั้นต้องมาลุ้นกันแล้วนะครับว่าน้องปังจะทำได้ถูกต้องหรือไม่ถ้ารำผิดขึ้นมานี่หมดสิทธิ์ลุ้นทันทีนะครับ
ตรงนี้จบเลยนะฮะทั้งหมดทั้งมวลนี้ มาจากฝีมือหนูแหละพร้อมนะครับท่าสุดท้ายเป็น ปั๊บท่ารับหอกโมกขศักดิ์ครับ โอ้โหขยับเลยครับ เหมือนไม่ต้องคิดเลยครับ มาครับแล้วยังไงครับ คนมวยจะดูออกนะฮะคนมวยจะดูออกโอ้ยมี bye bye ด้วยคืออะไรครับ ปั๊บ ออกมาแล้วถูกต้อง เอ้ยโอ้โหได้หมดเลยไหนหอกอยู่ตรงไหนตะกี้ท่าไหนหอกนะ
หอกอยู่ตรงนี้ครับ
อยู่ตรงนี้แล้วรับตอนไหนคือรับคือนี่ใช่ไหมถูไปถูมาใช่ไหม
ครับ
ปกติเราก็เอามือบังแล้วพยักหน้าอันนี้ bye bye คืออะไรไม่เข้าไม่อะไรเกี่ยวนี่อะไรนี่คืออะไรครับ
คือ
พร้อมจะไปแล้วค่ะ
พร้อมจะไปแล้ว
รับแล้ว แล้วก็พร้อมจะไปออกรบแล้วค่ะ
แล้วนี่ก็คือ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ผ่าน
สมกับเป็นนักสู้จริงๆนะครับแม้ตัวจะเล็กแต่หัวใจแกร่งแบบนี้ก็รับของปันสุขกลับบ้านไปสร้างรอยยิ้มเพื่อคุณแม่และก็ครอบครัวได้เลยครับ
แม่ดีใจนะที่น้องทำได้นะความใฝ่ฝันของน้องไม่ครบทุกอย่างเลย
แม่อวยพรอวยพรหน่อยแม่อวยพรหน่อย
นะ ฝึกเก่งๆนะครับน้องอย่าเตบกี่เรมันเพื่อนนะแม่ตั้งใจไว้น้องนะครับ
<chuckles>
ครูบ้างอยากจะอวยพรอะไรครับ
ค่ะ เก่งมากปัง
ครับ
เยี่ยมมาก สมแล้วที่เราฝึกซ้อมมาแบบอย่างตั้งใจค่ะ ครูก็ให้ปังตั้งใจเรียนเหมือนทุกครั้งที่ครูบอกนั่นแหละว่าขอให้ตั้งใจอย่าเกเรนะคะ แล้วก็ขอให้ตั้งใจเรียนโตขึ้นเราจะได้มีอนาคตที่ดีๆ
ครับ
วันนี้เราก็ได้โอกาสจากทางผู้ใหญ่นะคะ ได้ทั้งอาหารทั้งอุปกรณ์ต่างๆ ชีวิตเราก็จะได้ดีขึ้น แล้วก็ทำตัวเองให้ดีค่ะ
ปังอยากจะบอกรักแม่แค่ไหนบอกทีเรียก
อยากแม่สุดๆเลยครับ
แม่ก็รักน้องนะ
ดูแลกันมานะ บอกกันบ่อยๆกอดกันบ่อยๆนะพลังก็จะเกิดขึ้น
ครับ
วันนี้ปันสุขไปทั้งหมดนะครับ100,000เลยนะคร
คัรับ
บ นะขอให้สิ่งต่างๆที่มันเป็นทุกข์ยากให้มันผ่านไปนะครับและสิ่งดีงามก็ค่อยๆเข้ามาแล้วนะมีกำลังใจต่อๆไปนะท่านผู้ชมเช่นเดียวกันนะปัญญาปันสุขแบบนี้นะฮะขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีครั้งครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
นะปังกอดทีเลยโอ้โห สุดยอด เยี่ยมเลยนะ
ผ่านมันไปอีกวันกับความทรมานจุดมุ่งหมายที่ฝันยังไกลเหลือเกินเหมือนเส้นทางที่เราเลือกเดิน ไม่เห็นเลยแสงสว่าง เจ็บกับความผิดหวังมาไม่รู้กี่ครั้งเพื่อนที่เป็นกำลังใจก็คือน้ำตา ที่รินไหลเป็นทางลงมา ช่วยเยียวยาปลอบใจวันไหว ร้องไห้หากวันนี้ ไม่ใช่วันที่ดี พรุ่งนี้ตื่นมาเริ่มต้นใหม่ ฉัน ยังหายใจ ไม่เป็นไร บอกใจเอาไว้จงพยายาม จะพ่ายแพ้กี่ครั้ง จะผิดหวังกี่หนต้องขยันอดทนอีกเท่าไรก็ตามจะเปลี่ยนน้ำตาเป็นนิยาม ของความปลื้มใจเมื่อฝัน ได้เป็นจริงสักวัน
นี่คุณตาคนนี้ครับใส่ชุดทหารด้วยนะฮะโชว์ไม้กวาดนี่คุณตานี่อายุ80กว่าแล้วนะฮะ เป็นทหารผ่านศึกนะคุณตา
เป็น ครับเป็นทหารบรรจุกองพลเสือดำรุ่นที่2
โอ้โหแล้วผ่านศึกนี่ไม่ใช่ศึกเดียวนะฮะสองศึกสองสงคราม
เราต้องโผล่เข้าไปคานเข้าไปลอดลวดหนาม
โอ้โห
มีทั้งกับทั้งทุ่นระเบิดของเขาด้วยนะ
โอ้โหยิ่งกว่าในหนังอีกอะใช่ไหม
ถึงกันแล้ว ครับ ก็
แล้วที่คุณตาต้องทำแบบนี้ยกไม้กวาดแบบนี้ด้วยเหตุว่าต้องเฝ้าคุณยายคู่ชีวิตครับคุณยายเป็นอะไรบ้างครับเนี่ย
สมองตีบ
ต้องนอนอย่างเดียวไหมครับ เดินได้ไหมครับ
ใช่ ไม่ได้
ไม่ได้เนาะ ห่วงคุณยายแค่ไหน
อยู่กันมานานแล้วใกล้ๆตายแล้วก็ต้องห่วงกันแล้ว
ยายห่วงคุณตาแค่ไหนครับ
ห่วงสุดหัวใจเลย